สวัสดีค่ะ ท่านใดนะคะที่ติดตามการจัดงานพืชสวนโลกที่จังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยววันนี้จะมีอัปเดตให้ฟังกัน แต่ฟังแล้วก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกว่างานพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี มีแววว่าจะล่มเสียแล้วนะคะ แม้ว่าจะเหลือระยะเวลากว่า สาม ปีกว่างานจะเริ่ม แต่ว่าขั้นตอนการจัดงานแต่ละช่วงต้องใช้เวลาในการเตรียมงาน ปัจจุบันจึงต้องมีผังการจัดงานที่ชัดเจน แต่จนถึงบัดนี้การทำงานของจังหวัดยังเท่ากับศูนย์ค่ะ โอ้เรียกได้ว่าฟังแล้วก็แอบตกใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีการตอบโต้จากเจ้าภาพจัดงานก็คือท่านนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีด้วยค่ะ การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกมีหลักเกณฑ์ว่า หกสิบห้า ประเทศจะเวียนกันจัดงานตามลำดับชั้นก็คือ เอ หนึ่ง บี ซี แล้วก็ ดี นะคะ ซึ่งประเทศไทยจะมีโอกาสถึง สอง ครั้งต่อจากนี้ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นับว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่ไทยเนี่ยจะถือเอาโอกาสนี้เพื่อโกยนักท่องเที่ยวช่วงเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว แล้วก็หลายภูมิภาคมีปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่โอกาสนี้อาจจะหลุดลอยไปนะคะ เพราะว่าความคืบหน้าล่าสุดของการจัดงานพบว่าผังแม่บทหรือว่า Master Plan ยังไม่แล้วเสร็จเลยค่ะ ซึ่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็เปิดเผยว่าในขณะนี้เนี่ยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีวงเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ที่ดำเนินการโดยจังหวัดอุดรธานีในระดับ บี มีความล่าช้ามาก ปัจจุบันทางจังหวัดยังไม่สามารถจัดทำผังแม่บททางกายภาพหรือว่า Master Plan ได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเลยกำหนดที่ระบุไว้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และคาดว่าการดำเนินการเนี่ยจะไม่ทันต่อแผนที่กำหนดให้เริ่มจัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยการประชุมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ ทางจังหวัดอุดรธานีแจ้งให้ทราบอยู่ว่าอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องเร่งรัด Master Plan ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดภายในเดือนมกราคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างช้าค่ะ เพื่อให้งานส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกต้นไม้ทั้งของไทยที่เป็นเจ้าภาพเอง ประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมการจัดงานจะต้องใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโต การขุดสระน้ำ การพักดินเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้นะคะ กรมวิชาการเกษตรเสนอให้ปรับแผนแม่บทโดยให้กระชับตัวอาคารให้มีระยะห่างกันเพียง หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อให้ผู้เข้าชมงานสามารถเดินวนไปกลับได้ สอง กิโลเมตร เป็นระยะทางที่เหมาะสมไม่เหนื่อยเกินไป เพราะสภาพอากาศของไทยเป็นเมืองร้อน จากเดิมที่ร่างมาสเตอร์แพลนของทางจังหวัดกำหนดให้มีอาคารกระจายห่างกัน สอง กิโลเมตร ถ้าเดินวนเข้าชมก็จะมีระยะทาง สี่ กิโลเมตร ซึ่งผู้เข้าชมเนี่ยอาจจะเหนื่อยและก็ร้อนได้ค่ะ ตามที่กรมวิชาการเกษตรเสนอไปนั้น ยังใช้พื้นที่การจัดงานเท่าเดิม องค์ประกอบเท่าเดิม แต่การกระชับตัวอาคารให้มีระยะห่างแคบลงนั้น ปรับฮวงจุ้ยให้มีประสิทธิภาพ จะทำให้งบประมาณอยู่ในกรอบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทตามที่ครม.อนุมัติด้วยนะคะ ในขณะที่ร่างมาสเตอร์แพลนนั้นจะต้องเพิ่มงบประมาณอีกเท่าตัวตามที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบในการประชุมสัญจรที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ ก็ได้กล่าวว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยได้ส่งให้ทางจังหวัดอุดรธานีรับทราบแล้วก็หวังว่าคณะทำงานกลั่นกรองการออกแบบ Master Plan ที่มีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานจะให้ความเห็นชอบและก็กำหนด Master Plan ออกมาให้เร็วที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะ ความล่าช้าในการจัดงานไม่ทันเนี่ยจะต้องเลื่อนหรือยกเลิกไปนั้นจะส่งผลกระทบต่อการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งถือว่าไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในระดับ เอ หนึ่ง ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางสมาคมพืชสวนโลกก็อาจเรียกค่าปรับซึ่งยังไม่ทราบอัตราที่ชัดเจน แต่ปัจจุบันการจัดงานของจังหวัดอุดรธานีเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ในส่วนของมหกรรมพืชสวนโลกจะใช้เวลา สาม เดือน จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยคึกคักแน่นอน แล้วก็เห็นได้จากช่วงที่มีครม.สัญจร ที่พักโรงแรมเต็มทุกแห่ง ซึ่งงานที่จังหวัดอุดรธานีจะสามารถโชว์ศักยภาพด้านต่างๆได้เต็มที่ สถานที่จัดงานยังใช้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัด หลังจากงานมหกรรมพืชสวนโลกจบแล้วด้วยนะคะ สำหรับมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จะแสดงถึงวิถีชีวิตสายน้ำและก็พืชพันธุ์ หรืออุดรธานี International Horticultural Expo สองพันยี่สิบหก Diversity of Life People Water and Plant ในส่วนของรูปแบบงานประเภท B ตามข้อกำหนดของ เอ ไอ พี เอช ใช้พื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุสะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รวมเนื้อที่ หนึ่งพันสามสิบ ไร่นะคะ โดยแบ่งเป็นพื้นน้ำ สี่ร้อย ไร่ พื้นดิน หกร้อยสามสิบ ไร่ ระยะเวลาการจัดงาน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ก็คือเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งคาดว่างานนี้นะคะ จะมีผู้เข้ามาชมงานกว่า สามล้านหกแสน คน โดยแบ่งเป็นชาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และชาวต่างชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำนวนประเทศที่เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ประเทศนะคะ จะทำให้เกิดรายได้สะพัดกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท มีมูลค่าการสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาท สร้างการจ้างงาน แปดหมื่นหนึ่งพัน อัตรา รายได้จากการเก็บภาษี เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท อย่างที่บอกไปนะคะว่างานมหกรรมพืชสวนโลกครั้งนี้เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ชื่อเสียงแล้วก็การรับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยในด้านต่างๆมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นงานที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีข่าวว่าจะส่อล่มแบบนี้ นายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีนะคะ คือนายวิเชียรขาวขำก็ไม่อยู่เฉยค่ะ ได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนว่าสาเหตุที่มันเกิดความล่าช้าเนี่ยเกิดจากอะไร เมื่อวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ทำให้จังหวัดและกระผมเสียหายครับ ทางกรมวิชาการเกษตรเองเป็นคนขอเปลี่ยนแปลง มาสเตอร์แพลน ทำให้งานต้องล่าช้า แต่กลับมากล่าวหาว่าจังหวัดทำให้งานล่าช้าแบบนี้มันใช้ไม่ได้ และการที่เสนอเพิ่มงบเท่าตัวนั้นกรมวิชาการเกษตรก็เป็นคนเสนอเพิ่มแล้วให้ผมเป็นคนพูดกับนายกรัฐมนตรีที่หนองแดเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ข้อเท็จจริงผมและจังหวัดไม่เคยมีความคิดจะเพิ่มงบแม้แต่บาทเดียว แต่เป็นกรมวิชาการเกษตรอยากเพิ่มงบประมาณ อ้างว่าตามคำแนะนำของคณะกรรมการพืชสวนโลกหรือ เอ ไอ พี เอช ซ้ำยังมากล่าวหาว่าถ้าทำตามจังหวัดงบจะเพิ่มเท่าตัว แบบนี้เป็นการกล่าวหาที่ไร้ข้อเท็จจริง จังหวัดได้ดำเนินการตามกำหนดเวลาในสัญญาจ้างออกแบบ Master Plan อยู่ๆกรมวิชาการเกษตรจะมาให้เปลี่ยนหรือว่าแก้ไข Master Plan มันจะทำให้เวลาช้าเข้าไปอีก แต่ก็ยังมากล่าวว่าจังหวัดทำให้ช้า ถ้ากรมไม่มายุ่งไม่มาขอให้แก้ไข Master Plan ก็จะไม่ล่าช้างานก็จะเป็นไปตามกำหนด ซึ่งการแถลงผ่านสื่อมวลชนครั้งนี้นะคะ แอดมินขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอุดรธานีอัปเดตมาณที่นี้ด้วยค่ะ ก็เป็นการชี้แจงแถลงไขว่าการเกิดความล่าช้าในการจัดงานเกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งก็ฟังความจากทางจังหวัดอีกฝั่งหนึ่งดูบ้างนะคะ ส่วนตัวแอดมินแล้วก็ภาวนาขออย่าให้โครงการนี้ล่มเลยนะคะ เพราะมันเป็นโครงการดีๆ แล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของภาคอีสานเราด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ